ปีนั่นที่เขาไปซอยเพิ่นที่ว่าเจ้าไล่สดไปรถเกิดอุบัติเหตุเห็นบ่ ที่แรกเขาว่าอีขี้พันไปแล้วเจ้าบอกว่าเลี้ยวกลับก่อนเลี้ยวกลับก่อนนั่นน่ะ นี่แหละมื้อนี้คือโตเป็นเปลี่ยนเพิ่นที่ผู้เกิดเหตุนั่นแหละมาหาว่าเอาของมาขอบคุณบอสโจ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทุกทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ เมื่อเช้านี้หลังจากทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องศิลปินได้ออกเดินทางจากที่ทำการแสดง เพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครค่ะพี่น้องค่ะระหว่างทางรถที่ศิลปินนั่งค่ะพี่น้องได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางค่ะ ค่ะรถคันนี้เป็นรถของป๋าอำนาจค่ะพี่น้องค่ะสำหรับศิลปินนั่งคันนี้เนาะค่ะหลายๆคนได้ฮู้ข่าวก็ตกอกตกใจแล้วก็ได้ส่งกำลังใจให้ป๋าอำนาจรัวๆเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
มันยกขึ้นไปอีกสี่ประเทศนี่ ถอยแล้วมัน มันเกาะของไว้กับโลบา ทางเทิงเลยครับ ถ้าบ่มีสายไฟอันอันนี้นี่คือแล่นลงพุ่นละน้ำพุ่นละ
ผมว่ามันเขาเกียร์สองแล้ว
อืม
ผมก็เขาเกียร์สองมาเนี่ยยกคาดมันไหลเลยมาเนี่ย
เออ
เกียร์สองกับเกียร์ถอยมันอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับ อ๋อโซเฟอร์รถบัส ในสตาร์ทกับสตาร์ทบ่ติดตอนนี้ อันนี้เอาเครนดึงขึ้นแล้วครับ ใส่เครนสองคัน อันเพิ่นลงเข้ามาจังไดครับ ว่าได้สอได้ถามกัน ห้อยดึงเครนครับห้อยสลิง
เป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดแล้วก็บ่ว่าเป็นศิลปินหรือบ่แม่นศิลปินก็ตามเนาะค่ะพี่น้องเป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเหตุการณ์แบบนี้เนาะค่ะนอกจากได้รับความเสียหายแล้วยังเกิดความอกตกอกตกใจนำอีกค่ะพี่น้องค่ะรถคันนี้เป็นรถของป๋าอำนาจค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็เลยได้ส่งกำลังใจให้ป๋าอำนาจอย่างรัวๆเลยป๋าอำนาจมาเห็นรถเห็นสภาพรถที่ดึงขึ้นมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องป๋าอำนาจก็เว้าบ่ออกคือกันค่ะพี่น้องป๋าอำนาจยังแบบขนลุกบ่เซายังบ่อยากจินตนาการเลยว่าถ้าบ่มีสายไฟแรงสูงรองรับรถไว้ค่ะพี่น้องถ้ารถพลิกตกลงไปเนาะค่ะพี่น้องพื้นมันก็สูงค่ะพี่น้องนอกจากพื้นสูงแล้วพลิกลงไปเนี่ยมันก็ยังเป็นเป็นหนองน้ำเป็นสระน้ำอยู่ข้างล่างอีกค่ะพี่น้องแล้วก็ศิลปินกำลังนอนหลับพอดีค่ะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะป๋าอำนาจก็ยังบ่อยากจินตนาการเลยจินตนาการก็ขนลุกไปนำค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาอีหลีเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าฟาดเคราะห์ค่ะต่อไปก็ขอให้ป๋าอำนาจและทีมงานพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะพี่น้องเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะค่ะ ค่ะส่วนมื้อนี้ค่ะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี ค่ะพี่น้องพร้อมครอบครัวค่ะมารอขอบคุณบอสโจค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องเมื่อประมาณน่าจะเป็นปีกว่าๆที่ผ่านมาเนาะค่ะหลังจากไปทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วบอสโจกับทีมงานเดินทางกลับที่พักและพบเจออุบัติเหตุระหว่างทางบอสโจกับทีมงานเลยไปแล้วค่ะบอสโจได้สั่งให้คนขับรถน่ะตอนนั้นก็คือมาเดี่ยวเนาะค่ะพี่น้องขับรถย้อนกลับมาเพื่อที่จะมาซอยเหลือคนที่ได้รับอุบัติเหตุค่ะพี่น้อง เพิ่นได้ดูแลคนเจ็บจนรถพยาบาลหรือรถกู้ภัยมาถึงสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยแล้วเรียบร้อยเพิ่นถึงได้เดินทางกลับค่ะพี่น้องนี่ก็คือความเมตตาจากเพิ่นค่ะพี่น้องถ้าเพิ่นบ่ย้อนกลับมาเนาะค่ะพอคนที่ประสบอุบัติเหตุเองเพิ่นก็ยังบ่อยากจินตนาการคือกันค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจะมีรถมาทับลูกเพิ่นบ่ค่ะพี่น้องถ้าบ่ทับให้ถึงกับเสียชีวิตเนาะค่ะอาจจะทับขาขาดจังซี่เพิ่นบ่อยากจินตนาการเลยเพิ่นก็เลยบ่ลืมบุญคุณของบอสโจค่ะพี่น้องเพิ่นมารอขอบคุณค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าบอสโจมาทำการแสดงอยู่ที่สว่างแดนดินหรือใกล้ๆเพิ่นจะมาขอบคุณบอสโจแต่ว่ามื้อนี้บอสโจบ่ได้เดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอสโจน่าจะไปกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะเพิ่นก็เลยให้เสี่ยนนท์ค่ะพี่น้องเป็นผู้รับของไว้แทนค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
ปีนั่นที่เขาไปซอยเพิ่นที่ว่าเจ้าไล่สดไปรถเกิดอุบัติเหตุเห็นบ่ ที่แรกเขาว่าอีขี้ผ่านไปแล้วเจ้าบอกว่าเลี้ยวกลับก่อนเลี้ยวกลับก่อนนั่นน่ะ นี่แหละมื้อนี้คือโตเป็นเปลี่ยนเพิ่นที่ผู้เกิดเหตุนั่นแหละมาหาว่าเอาของมาขอบคุณบอสโจ
ตั้งใจที่มาหาบอสโจแล้วครับบอสโจพันมาสักมือนี่
นี่ทั้งพ่อทั้งเมียทั้ง
ตั้งใจตั้งใจตลอดแล้วครับว่าที่มาหาบอสโจขันมาสว่างคนที่มาหาว่าสั่นมาทั้งพ่อทั้งเมียทั้งลูกชายผู้เกิดอุบัติเหตุแหละครับนี่
โอ้ยวันเหตุเมื่อนบ่นี่
ครับนี่นะลูกชายนะครับนี่ นี่นะมานี่เศร้าเดี๋ยวนี้เศร้าเศร้าตลอดชีวิตเลยเศร้ากินเหล้าเลยครับบอสโจตะบุญละ ครับขอบคุณหลายนะครับบอสโจด้วยครับเด้อ ขอบคุณอะไรครับ
เมื่อนั้นมอดมาบ่ฮึ
ขันบอสโจบอซอยตอนนั้นลูกชายก็ได้เป็นในกระบวนการเนาะครับเนาะ
จำบ่ได้ครับ
ผมอาจจะนึกภาพตอนนั้นว่าเกิดรถมาเหยียบซ้ำแล้วชีวิตได้นะครับ
อืม
แม่นแม่นโอ้
ผมเห็น ผมคนขึ้น คนที่ผมลุกแล้วเห็นเห็นภาพโอ้ยแต่ตายผมว่า
เออตอนนั้นเขามากับมาเดียวแล้วเนาะกับมาเดียว ตอนนั้นตั้งแต่สมัยมาเดียวขับรถพุ่น
อ่าแต่เขาบอกพ่อกันไว้เราจะรถอื่น
อ่า จังว่ารถที่มาเหยียบจะว่าเอียงเดียว
ครับนั่นแหละผมไปโอ้ย
บอสโจก็เลยตัดสินใจกลับขึ้นไปซอย
ครับผม
เราไล่สดไปย่านย่านเพิ่นว่าเขาต่ำ
ครับ ครับผมยังจำไม่เคยลืมครับบอสโจครับไม่เคยลืมจักเสีย มารอดจังว่าบอสโจมาสว่างผมสิมาหาบอสโจตอนนั้นตั้งใจว่านี่สิบ่มาบ่ครับมื้อนี้
เอากำลังใจเด้อกำลังใจกำลังใจเอาชีวิตกำลังใจ
ครับ
ครับดีแล้วเศร้ากินเราตลอดชีวิตเลยมาสั่นว่าป่านนี้
อืม
ตอนมันเกิดจากความประมาทครับผมกินเราตอนนั้นป่านนี้เศร้าเลยครับบ่เศร้านี่เนี่ยชีวิตบ่ยั่งนะครับ
เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ชีวิต
เรารถมันเป็นทางมืดๆเราลงหมอพร้อมพอดี
ครับผม แม่นครับ
คันคันคันเขาบ่เห็นมื้อนั้นจังว่ารถเอียงที่เหยียบละ
แม่นครับผมนึกภาพเขามาเหยียบคานคนบ่ตายยินได้แล้วโอ้ยมัน
ครับ
น้ำตาผมบอกเลยผมบอจั่วครับ
อืม
อัน บอจั่วครับจะสิมอบนะครับได้ลูกชายมอบให้อันนี่เพิ่นเลยนี่
ครับเอาเจนุ่นนะครับเดี๋ยวเจนุ่นรับแจ้งครับ
ครับเอาขอบคุณดีมีแฮง
ครับอันนี้ ครับผม มอบมอบอันนี้ให้พี่
ครับเอาอยู่รอดปลอดภัย
แม่แม่เขาเลยครับ
อันนี้อันนี้ร่องรอยแต่รถที่ไหนมือเนี่ย
แม่เขาเลย
แม่นครับลองเลยรถนั่งหรือเอาแล้วครับเป็นวันเลย
ป้าดมึงไอ้โจปุ่นอ่ะ
อันนี้เป็นแอปเปิลครับนี่ นี่ครับว่าบอโจนี่ครับว่าบอโจปลาบกสมนะผมฝากบักม่วงไว้นะครับเด้อบักม่วงนี่ละ
กำลังกินน้ำบ่
บักม่วงเบาตัวนี้เนี่ยผมบักม่วงอันนี้ไปให้นะครับนี่
เออมองส่ง
ครับผม เอาไปเอาไปไป
ครับ เอา
บอโจครับ ครับบอโจครับอันถึงว่าสีบ่มีราคาแพงบ่ได้ค่ะให้ด้วยใจเด้อครับเด้อบอโจเด้อให้ด้วยความศรัทธาศรัทธาในความดีความงามของบอโจเด้อครับเด้อ
เอาพี่บอล
สำหรับมื้อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์มาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปะติ๋วจังหวัดยโสธรค่ะชาวยโสธรได้กำไรขนาดเลยค่ะเมื่อวานนี้เพราะว่าบอสโจค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปวงหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นมากับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมพ่อยาวค่ะพี่น้องเพิ่นก็มา อี ดี เอ็ม ค่ะพี่น้องค่ะปรากฏว่าเอ่อวัยรุ่นค่ะพี่น้องจากที่นั่งเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่พอเพิ่น อี ดี เอ็ม บอกมาค่ะพี่น้องเต็มหน้าเวทีเลยค่ะขนาดศิลปินแต่ละคนออกมาร้องก็มีคนมาฟ้อนมาหยังอยู่หน้าเวทีนี่บ่ค่อยหลายปานใดพอบอโจออกมาเต็มหน้าเวทีเลยค่ะพี่น้องนี่ได้คุ้มค่าค่ะดีใจนำชาวอำเภอปะติ๋วจังหวัดยโสธรค่ะค่ะเมื่อวานนี้ นอกจากนั้นยังได้ฟังเพลงค่ะพี่น้องได้ฟังเพลงบอโจเพิ่นก็ได้มาร้องเพลงบนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้ เอฟ ซี ทางยโสธรได้ฟังอีกค่ะพี่น้องโอ้ยเมื่อวานนี้คุ้มอย่างมากเลยคนก็หลายหลายค่ะพี่น้องคนเต็มอาญะเลยค่ะ ขนาดช่วงคอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะจะเข้าลำเรื่องคนก็ยังแทบจะบ่ลุกเลยค่ะพี่น้องเต็มสนามอาญะเลยค่ะเมื่อวานนี้เป็นตาดีใจนำเจ้าภาพเป็นตาดีใจนำสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี มานี่แทบจะบ่ลุกเลยค่ะพี่น้องแต่ละคนมานี่เตรียมพร้อมที่จะถึงเช้าเลยค่ะเอาหมอนเอาผ้าห่มมาพร้อมเรียบร้อยค่ะพี่น้องเป็นภาพที่น่าฮักมากเลยค่ะเมื่อวานนี้บ่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วค่ะพี่น้องไปนอนหน้าเวทีนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ